ลงมานอนพักผ่อนสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเถียงเนาะก็เลยลงมานอนพักผ่อนพี่น้อง
หมอน ใส่ก็นอน
เมียเดียวนี้
เออ
เอ้า
เจสละ
สิจะลาให้หลานนะไป
เฮ้ย เฮ้ย
นะ
พยุงคืออะไร
เอาหยังนะ
นั่งเป็นพยุง
บ่จักคือกันเด้อ
ความหมายว่ายังไงพี่เทน นั่งพยุง นั่งพายุ อย่าไปเล่นอันยิ้วอีหล่าได้อีหล่าสิซื้อหมอนมาแหยดอยู่
นอนพักผ่อนพี่น้องวันพระมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะคันแม่นเฮ็ดก็
ลูกจะยิ้มเฮ้ย
ยิ้มแล้วเย็นเด้อ ธรรมชาติเน้นๆพี่น้องเอ้ยเย็นบ่ได้เปิดแอร์บ่ได้เปิดพัดลม ลมพัดวีวี แอร์ธรรมชาติ
คือจะจีบพังคำ
แอร์ธรรมชาติเลย อย่าเฮ็ดดังหลายติลูกพี่เทน
หัวว่าเอาลงมานอนอีหล่าก็นอนด้วยกันนะจ๊ะ
น้องสิตื่น
คนไทยก็นอนนะจ๊ะ เอาลงไอ้เทน คลิปนี้บอกว่าลงมานอนทั้งคลิป
ยิ้มยิ้ม เออมื้อนี้ก็ลมพอแล้วเนาะ
เทนเขาบ่ล่มเหรอ
ตอนเช้าน่ะบ่ลม สายๆมันก็ลม
อย่าเรื่องที่ลูกหล่ะ มันเสียงดัง เสียงดังบ่ได้ได้อันเนี้ย
หูเบาเอาง่าย หูเบาเอาง่ายอันเสียงดังแล้วตื่นโลด
ไปหากระดาษได้ให้มาซ่อนเมียน
อุ๊ย
นี่บ่ต้องซ่อนอันนั้นซ่อนแต่หม่องบ่คำนอน
โอ้โฮ
สังกะสีเนาะอยู่มาจากมันจักปีเลย
จักปี
ควันไฟ6 7 8 ปีไปเลย
อ๋อควันไฟนี่บ่แม่นว่าญ้อนอยู่ในนี้ดอกเพราะว่า สังกะสีเอามาแต่หลายหม้อง มันก็เลยดำแน่
บ่นั่นน่ะปกติมันสิเป็นแบบนั้นชิ้นนี่ อันนี้มันบ่ปกตินี่ควันไฟถึกมันดำนี่เฮ็ดอยู่นี่
บ่คันว่า เฉพาะในเตียงนี่มันคือรูกระปกกระเป้งแท้จ้ะอันนั้นมันหม้องตอกมาแล้ว
เอ้ากำลังกะสีเถียงแต่เก่า
ก็นั่นแหล้วเอามาแต่หลายหม้องอยู่บ่แม่นเฉพาะในเตียงหลังนี้
บ่ บ่ได้หลายหม้องก็ม้างเถียงม้างเถียงมาเฮ็ดเถียง
เออ
ม้างหันมาอยู่นี้
ก็นั่นแหละ
ก็เลยมัน
มันก็เลยมีแต่ปล่อง
ก็เลยควันไผข้อยบ่ได้ว่าป่องเลย
ของเก่าเนาะ แบบว่าของเก่ามันมีมนต์ขลังพี่น้อง
มันบ่มีเงินซื้อเด้ตอนน่ะ
นั่นแหละจังว่านี่มันนี่แหละมันจั่งมีมนต์ขลังมันแบบว่าเป็นแบบธรรมชาติเป็นแบบตั้งแต่คราวพ่อคราวแม่เรา
6 7 ปี8ปีเลยแหละ
โอ้ยเป็น 10แล้วข้อยว่าเฮ้ย
ประมาณ8 ปี
นี่ใด ว้าวแล้ว
เฮ็ดเรือนก็4-5 ปีเรือนก็5-6 ปี
โอ้ย6เฮ็ดเรือนนี้
5 ปี
5-6 ปีคือว่าแหละ อันนี้ก็ประมาณ8-9 ปีเนาะ
ประมาณ8 ปี พอมาเฮ็ดเถียงได้ปีหนึ่งปีสองแล้วก็คือว่ายกเฮือนคือว่า
บ่
นี่แหละคือว่า
เออเฮ็ดเถียงก่อน แล้วจึงได้อันเรือนนี่จึงได้ว่าอยากก่อในนี้บ่
อืม
อืม หลับสบายเลย
ดึงผ้าแพรบักหำลงไหม ดึงปกๆเนี่ย พอบ่ได้ใส่เพิดนะเพิ่นพี่น้องยามกลางเว็นน่ะเราสิใช้แต่กลางคืนเนาะกลางเว็น ธรรมชาติอุ๊ยไอ้บ่าวไปรถใหญ่ตั่ว
ไปไหน
ไปดูรถบ่าวหมี ไปเบิ่งรถลุงหมี ว่าสิให้ทันสงกรานต์
เอ้ยไปอันนี้บ่ไปอันนี้บ่
ลารถ
พี่เทนจะไปด้วยบ่
ไปไหน
ไม่รู้สิ ไปรถไอ้บ่าวหมีจังว่า
บอมออกรถใหม่เหรอ
ใช่แล้ว รถใหม่แต่คันเก่า พี่เทนเคยเห็นหรือยัง
ฮะ
พี่เทนเคยเห็นรถบ่าวหมีหรือยัง
ไม่เคย
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะคันสีดำเหรอ สีดำเหรอ
สีขาว
บ่เห็นรถบ่าวหมีจักเทื่อบ่
รถบ่มีสีขาวช่วงเกี่ยวข้าวไม่ได้ บ่เห็นบ่อยู่บ้านบ่มีในช่วงเกี่ยวข้าว
ไม่เห็นเห็นแต่คันสีดำของเจ๊มานะ
ไม่ใช่รถสีดำของ ไม่ใช่ของเจ๊
ของบะหมี่เหรอ
ไม่ใช่ของบ่มีสีขาวก็ยังบอกอยู่โอ้บอก
สีดำของสาวร้อย
เออของไม่ใช่ของสาวร้อยของบ่าวอ้อย ของสาวร้อยไม่ใช่มันบ่แม่น
หลังกันนั่นแหละผัวเมีย
เออมันก็บ่นำกันแหละเงินพ่อแม่เขาซื้อ ว่า
บ่แหล้วเป็นผัวเป็นเมียกัน
มาไปไหน
โอ้ยทองพูไอ้บ่าวไม่ได้ยินหรอกไอ้บ่าวในรถ
บะหมี่ไปด้วย
ไปดูรถบ่าวหมี
ไปปากซอย
บ่แม่น
ไปปาก
บ่ยอมจอดให้กันขึ้นอีกเด้อ
เอา
ไขประตู
สิไป เออ โอ้โฮ ไปโลดแล่นๆๆบ่ไหวเด้อก็เดี๋ยวนี้โดด ลูกข้อยจนสะเดิด
<laughs> อ้าว
โอ้ยลูกข้อยจนสะเดิด
เสี่ยวบ่เห็นนั่นว่าเปิดประตูเมียน คิดว่าเสี่ยวบ่ท่า <laughs> ไปเปิดประตูสิขึ้นคือสิแม่นเสี่ยวว่าไปเปิดประตู <laughs> ย่างไปเลย <coughs> ผู้หมอแม่หมอสิไปนำ
ที่แท้สิไปเอามะม่วง
อืม
โอ้ยลมเอ้ยมาเด้อลูกข้อยร้อนเด้นี่
แต่เฮิงเลยหลุดลงกี่หน่อยเนาะเฮ้ยเนาะ
หยัง
แต่เฮิงเลยเนาะ
มันก็ตั้งแต่แล้วข้าว
อันนั้นอยู่เลย 3-4 เดือนนั่นแหละ
ตั้งแต่บักหำยังบ่ได้เกิดเลยแม่นบ่
อืม
ก็ฮอดแล้ว
บางครั้งก็ได้2 เดือนกว่าแล้วเนาะ
เออ 3-4 เดือนแล้ว แล้วข้าวยังว่าตั้งแต่แล้วข้าวได้ประมาณเดือนหนึ่งบ่ อ้าวแต่ว่าสิไปบ้านโพน
ไผ
เขาประเทศก็ยังบีบแตรอีก
ออกมาถ่ายคลิปบ่จ๊ะ อย่าไปทันไป
ไปกินลาบก็อายกระโดดตึ้ม
อืมนอนห้องมันเย็นเด้เพราะว่าลมมันก็สิเย็น
สะดือ
มันลมธรรมชาติเนาะมันก็สิเย็นแบบ
เออเขาป้าลงมากินในนี่ก็อายก็มันกระโดดตึ้มเออตื่นเลย
ก็ลงมากินนี่แหละบ่กินนี่ไปกินไส
รอกินอยู่ห้อง
อ๋อ
เออ จักหน่อยสิไปเอางัวไปดำกินน้ำ
ลุงแหละนอน
จักสิไปหาอยู่ไสน้อหญ้านี่เนาะ จักไผขายหญ้า เนาะเฮ้ย
จักแหล้ว
บ่ได้จักไปเดี๋ยวนี้
อือ
บ่ได้จักไป หิวข้าวแล้วบัด
คือขึ้นไปกินติ เขาจะมาหำท่า
บ่ สิไปเอางัวก่อนแล้วสิไปเอาแบ้ขึ้นมา คนเลี้ยงแบ้นอนหลับ แบ้ขึ้นมาสิหมดแล้วยังเหลือแต่ตัวผู้มัน คันสมมุติเป็นยามนาพี่น้องนี่ นั่งแล้วก็เหลียวไปโอ้ ข้าวเขียวเต็มทุ่ง คันยามข้าวสุกก็เหลืองเต็มทุ่งแต่ถ้ายามนี้นะ มีแต่แดดกับแห้งแล้งพี่น้องเอ้ย แห้งแล้งเลยรอเพราะ
ใครแม่นเฮ้ย
ปีนี้ฝนตกเทื่อเดียวตั้งแต่แล้วข้าวใหม่ๆ
เนาะเลยเนาะ เลยคันแม่นบ่มีเถียงอันนี้นะเฮ็ดเรือนจะว่าคักเนาะ
ฮะ เฮ็ดในหม้องนี้
อืม
โอ้ ออกไปเฮ็ดอยู่นอกพู้น จั่งคัก
อย่าหันมาหาข้อย
เฮ็ดก็ได้เนาะเฮ็ดหม้องเนาะ
เดี๋ยว อย่าหันมา
แถวอันนี้แถวกกงิ้วนี่ คันอยากเฮ็ดเรือน
สวนได้ในพวกนี้ตัวนั้นมันเถียง
สวนคันบ่มีสวนน่ะบ่มีกกงิ้วดอก คันในไสมีกกงิ้วน่ะแม่นสวนโลด ฮ้อน
หันไปหันมาหาข้อยนอนเดี๋ยวป้าลุงสิว่าขี้คร้านแต่มีแต่นอน
อ๋อ เบิ่งลูกชาย อิหยัง ลูกชายบ่ไปพู้นน่ะเอ้า คือว่าตะกี้ยังอยู่นำป้า ไวอีหลีเนาะ ชอดพู้นชอดพี้
มันชม
ส่ำนี้ยังซ้อมเด้คัน15 16ปีแล้วก็ ไปไสก็ไปแล้วบัดนี้ ห้องก็มัดแล้วพี่น้องเอ้ย
เล่นมาฮอดพี่
จักหน่อยก็ตึมอีกแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็มัดหญ้าพี่น้อง
ไอ้เทน ไอ้เทน มีดนะมีดนะเก็บแม่
มือวันนั้นยังไม่จำหรอก
มันบาดมือแล้ว
เล่นมีดอีกแล้ว
ผ่าขี้กระเมีย
มือวันนั้นยังไม่จำนะ
โอ้
ง่ายเป็นยัง
ได้อีกไง
ผ้าน่ะหลายในเฮือในเถียงนี่เนาะ
เอาไปเก็บไว้ให้ยายคืนเลยของตาของยายฮะ
เอาเมียให้ยายลูกเอามาขึ้นมาเมีย
มันเล่นทำไมเนี่ยไม่โดน
อันนี้ก็ใช้ได้บ่นี่เฮ้ย
ได้
ได้แล้วมีดสองคม
ที่บอกนะที่ขูดก็อยู่นั่นแหละ
อันขูดก็เห็นอยู่มื้อน่ะ
นั่นแหละมีอันหนึ่งเราจะเอาไว้ที่บ้านนะไม่ได้มานู่นลงไว้ในกระเป๋านั่นแหละ
ของตาแล้วนะ
ข้างนอก
อีดก
ฮะ
ในมือเป็นของตา
นี่เขายึดแล้ว
<laughs>
โอ้ลืมกระเป๋าเราหาเลยว่าจะเอากระเป๋า
สิ
เขาไม่เห็นในอันเนี้ยเพิ่งรับมาเมื่อกี้เอง
เอาเมียลูกเอาเมีย
อันน่ะให้ลุงเราเมือสุรินทร์เลย
ลูกเขา
ไว้เอาออกไม่ได้
บ่
เอาออกก็โดนแค่นั้นแหละค่ะ
ของแข็งเนาะพี่ดู
ใช่
มาจังไสเอาเมียเลยเพื่อน
ให้แต่ผ่านเนี่ยนะมัน
โอ้ยอย่าเล่นย้าน
โดนเอ็กซเรย์ โดนเอ็กซเรย์ก็เด้งแล้วเนี่ย
มันเป็นเล็กเนาะ
ถ้าเอาติดตัวไปนะโดนเอ็กซเรย์เด้งแล้ว
มันเป็นโลหะบ่
ใช่
มันเป็นเหล็กเป็นหยังบ่แล้วนึกว่า
แต่ถ้ามีดอย่างงี้ถือว่าไม่เป็นไรถ้าใส่กรอบให้เรียบร้อย แต่ห้ามพกติดตัวแต่เอาไว้ในกระเป๋าในอะไรได้
เขาว่าพกอาวุธเนาะ
ถ้าไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้าหรืออะไรบอกว่าเอาไปไว้ทำกินหรือไว้เดินป่าอะไรงี้ได้
อันนี้มันเป็นอาวุธ โดย
เข้าใจไหมแต่ถ้าเอามาพกติดตัวแบบธรรมดาเนี่ยดื้อๆเนี่ย เดินข้ามด่านไปด้วยโดนไม่ได้
พกอาวุธ
แต่ถ้าใส่ในกระเป๋าหรืออะไร ห่อกระดาษพลาสติกให้ดีๆแบบ เอาไว้ทำครัวหรือเอาไปช้อปปิ้งไปแคมปิ้งไปอะไรเงี้ยนะเข้าป่าเข้าดงเนี่ย มัน
ได้บ่ลุง
ได้แต่ถ้าเดินถือสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างเงี้ยไม่ได้
บ่แม่นแนวเนาะ
ครับผมเขาไม่ให้
โดย
เอาเก็บไว้ดีๆลูกเอาไว้เก็บไว้นานเดี๋ยวจะไปฟันเละเลย นี่รั้วผมพังหมดแล้วบอก
ลาเลยพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
มันเขาขี้เหนียวผ้ามัน
พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสลาสบายด
เอาเก็บไว้ให้ยายีลูก